ทำงานที่บ้านหรือมาทำที่ทำงานดีกว่ากัน แน่นอนครับว่าเมื่อก่อนเราทำงานที่เรียกว่า traditional work หรือการทำงานปกติแบบเดิมเนี่ยก็คือมาทำงานที่สำนักงาน มาทำงานที่ทำงานในวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น แต่ว่าพอโควิดมาถึงครับ ก็เกิดการทำงานแบบที่ work from home work from anywhere หรือมีคำว่า remote work ทำงานระยะไกล หรือว่า hybrid worker ก็คือคนที่มาทำงานที่สำนักงาน มาทำงานที่ทำงานบางวันเท่านั้น ส่วนวันอื่นๆ ก็ทำงานที่บ้านหรือทำงานที่ไหนก็ได้ผ่านระบบออนไลน์นะครับ เราอาจจะบอกว่าการที่มี remote work hybrid work เนี่ยมาจากเรื่องของการมีโรคระบาด covid 19 นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยโควิดเป็นแค่แรงกระตุ้นหรือแรงผลักดันให้สถานที่ทำงานเนี่ยถูกทดสอบครับ ถูกทดสอบว่าจะสามารถทำงานระยะไกล ทำงานผ่านระบบออนไลน์ หรือมาทำงานที่สำนักงานเป็นบางเวลา แล้วมีประสิทธิภาพดีขึ้น หรือไม่ด้อยกว่าเดิมกับการทำงานที่สำนักงานแบบเดิมหรือเปล่านะครับ แล้วในช่วง 3 ปีของโควิดที่ผ่านมา การที่ทำงานจากระยะไกลไม่ต้องเข้ามาที่ออฟฟิศก็ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าในงานหลากหลายประเภท ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ หลากหลายประเภท มีต้นทุนที่ถูกกว่าการที่มาทำงานที่ออฟฟิศและก็มีประสิทธิภาพไม่ด้อยกว่า หรือบางงานมีประสิทธิภาพดีกว่ามาทำงานที่ออฟฟิศซะอีก แต่ว่าสิ่งที่ต้องคิดก็คือมันมีกลุ่มคน2กลุ่มครับที่ต้องพิจารณาว่าดีหรือไม่ดีอย่างไร มันก็คือคนเป็นนายจ้างว่าดีต่อประสิทธิภาพการทำงานหรือเปล่า และช่วยลดต้นทุนในการทำงานของเขาลงไปไหม เช่นการลดการใช้พื้นที่สำนักงานลง ลดขนาดพื้นที่สำนักงานที่จะต้องเสียค่าเช่า เสียค่าน้ำค่าไฟ และอื่นๆที่ต้องตอบสนองกับพนักงานที่มาทำงานที่ออฟฟิศหรือเปล่า กับอีกข้างหนึ่งครับก็คือลูกจ้าง เขาสามารถทำงานที่มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นไหม และมีคุณภาพของชีวิตที่ดีขึ้นหรือเปล่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศการทำงานและอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับความสุขความพอใจในการทำงานของเขา ลองมาดูเรื่องของการทำงานระยะไกลประเภท Hybrid Worker ก่อนนะครับ ก็คือเข้าสำนักงานเป็นบางวัน แต่ว่าเวลาส่วนใหญ่แล้วทำงานจากระยะไกลจะอยู่บ้านหรืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่คุณนะครับ เขาก็พบว่าประสิทธิภาพของการทำงาน ผลงานเนี่ย ดีต่อนายจ้างครับ เพราะว่านายจ้างเนี่ยได้การทำงานที่มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น ส่วนลูกจ้างครับ ลูกจ้างก็รู้สึกพอใจสบายใจมีความสุขในการทำงานมากขึ้น เพราะไม่ต้องตื่นแต่เช้าเข้ามาแออัดรถติดเบียดเสียดกับคนอื่น เพื่อมาทำงานให้ทันเวลา ตอนเย็นก็ต้องกลับบ้านอีกตอนกลางวันก็ต้องหาข้าวกินและอื่นๆ ซึ่งเป็นความเครียดอันเกิดจากบรรยากาศของการมาทำงานที่สำนักงาน เพราะฉะนั้นข้อดีของการทำงานระยะไกลก็คือไม่ต้องเข้าสำนักงานในบางประเภทงานนะครับ แล้วเข้ามาเจอกันได้บ้างในประเภทงานที่จำเป็น เช่น จะต้องเข้ามาประชุมแบบเห็นหน้า จะต้องเข้ามาถกเถียงประสานงานและอื่นๆ หรือทำเอกสารบางประเภทที่ต้องเข้ามาเจอหน้ากันจึงจะบรรลุวัตถุประสงค์หรือมีการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ จากการสำรวจของประเทศอเมริกาครับ เขาพบอย่างชัดเจนว่าการทำงานแบบ Hybrid Worker ทำงานบางเวลาที่สำนักงาน บางวันอยู่ที่บ้านเนี่ย ประสิทธิภาพของการทำงานเพิ่มขึ้น 5-13% ทีเดียว แล้วลูกจ้างเองก็มีความพอใจ มีความสุขต่อการทำงานแบบนี้มากขึ้นกว่าการทำงานแบบที่ต้องเข้ามาที่ออฟฟิศทุกวันนะครับ แล้วเขาก็ไปสำรวจจริงครับกับงานประเภทหนึ่ง เขาพบว่า productivity หรือประสิทธิภาพของการทำงานผลิตผลจากการทำงานเพิ่มขึ้นจริงๆแบบวัดได้คือ 4% แล้วก็ให้พนักงานที่ทำงานแบบ hybrid Worker เนี่ยประเมินตัวเองครับ โดยยังไม่เปิดผล 4% ให้พนักงานดู พนักงานก็ประเมินตนเองครับ ได้ค่าเฉลี่ยประมาณ 3-5% จากพนักงานทั้งหมด ก็ตรงกันครับ แสดงว่า จากผลที่ได้จริง 4% กับการประเมินตนเองของพนักงานที่ 3-5% เนี่ย มันอยู่ในอัตราที่ใกล้เคียงกัน แล้วก็รายงานของระดับนานาชาติประเทศต่างๆที่ทำอยู่ ก็ล้วนแต่มีทิศทางไปในทิศทางที่ดีกับการที่ทำงานจากบ้านมาทดแทนการเข้ามาทำงานที่สำนักงานนะครับ แต่ในอีกมุมหนึ่งครับ นายจ้างของทวีปเอเชียมักจะคิดแบบนี้ว่าเขาเชื่อมั่น ในวิธีการทำงานรูปแบบเดิมที่เข้ามาทำงานในสำนักงานมาทำงานในที่ทำงานอย่างเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับ เขามองว่าแบบนี้เป็นการทำงานที่มีประสิทธิภาพ แต่กลับกันเขาคิดว่าการทำงานที่บ้าน การทำงานระยะไกลเนี่ยทำให้ประสิทธิภาพของการทำงานลดลง การติดต่อประสานงานกันระหว่างพนักงานกันเอง หรือระหว่างพนักงานกับลูกค้าก็ยากขึ้นเพราะไม่ได้เจอหน้ากัน จะติดต่อประสานงานหรือมีอะไรที่ต้องตัดสินใจตกลงกันอย่างรวดเร็ว กว่าจะตามตัวกันเจอ กว่าจะถกเถียงกัน กว่าจะเปิดระบบออนไลน์ต่างๆ เข้ามาชูสินค้าขึ้นมาให้เห็นหรือชูของขึ้นมาที่ต้องจัดการนะคิดกันว่าเอ้ยของอันนี้จะเอายังไงดีเนี่ยมันก็ไม่ได้สัมผัสจริงนะครับ ประสิทธิภาพการทำงานก็ไม่ดีนะครับ แล้วก็ความคืบหน้าของงานก็ช้าลงแทนที่จะตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วนะครับ นอกจากประเด็นเรื่องของประสิทธิภาพแล้วเนี่ยมันยังมีเรื่องของบรรยากาศสภาพแวดล้อมในการทำงานและเรื่องของสมาธิความตั้งใจในการทำงานของพนักงานด้วยนะครับเพราะว่าแน่นอนว่าทุกคนก็คงเคยทราบนะครับว่าการที่เราทำงานผ่านระบบออนไลน์ต่างๆเนี่ยเราอาจจะไปแอบหลับแอบกินข้าวไปรับของที่คนมาส่งจากการสั่งของออนไลน์หายไปแป๊บหนึ่งล็อกอินไว้เฉยๆหรือไม่ทำงานก็ได้นะครับ แล้วอีกประเด็นหนึ่งที่ต้องคิดหนักๆก็คือว่านอกจากพนักงานที่เป็นลูกจ้างแล้วเนี่ยเจ้านายหรือว่าหัวหน้าทีมเนี่ยเขาสามารถนำทีมในการทำงานระยะไกลแบบไม่เข้ามาออฟฟิศเนี่ยได้ดีแค่ไหนอันนี้คือประเด็นสำคัญครับเพราะว่าคนรุ่นที่เป็นหัวหน้างานทั้งหลายเนี่ยก็แน่นอนว่าอาจจะไม่ใช่คนรุ่นใหม่เต็ม 100% อาจจะอยู่ในวัยกลางคนหรือแม้แต่ อยู่ในช่วงปลายของวัยทำงานแล้วการที่จะนำทีมแบบที่ไม่ได้เจอหน้ากันประสานงานชี้นำเนาะให้คำปรึกษาแบบที่ไม่เจอหน้ากันต่อพนักงานรุ่นใหม่ที่ชอบกับการทำงานระยะไกลการ work from home เนี่ยก็อาจจะไม่มีประสิทธิภาพก็ได้เพราะฉะนั้นปัญหาไม่ได้อยู่แค่ความพอใจของพนักงานเท่านั้นปัญหามันอยู่ที่การทำงานเป็นทีมซึ่งประกอบด้วยคนหลายช่วงอายุและมีความพอใจและความสามารถในการปรับตัวเข้ากับการทำงานระยะไกลที่แตกต่างกัน แต่ว่าผลการศึกษามันออกมาแยกกันครับ ว่ามันมีงานบางตัวครับที่การทำงานที่บ้านไม่ต้องเข้ามาออฟฟิศมีประสิทธิภาพสูงแต่งานบางประเภทครับกลับไม่มีประสิทธิภาพเลยหรือมีประสิทธิภาพน้อยมาก ส่วนใหญ่แล้วงานที่ใช้แรงงานนะครับเป็นหลัก ใช้แรงงานที่มีทักษะต่ำหรือใช้ทักษะน้อยเป็นหลักบอกว่าเอางานประเภทนี้ไปทำที่บ้านแล้วค่อยเอามาส่งก็ได้เนี่ยประสิทธิภาพของการทำงานไม่ดีครับ จากการทดสอบทดลองการทำงานแบบประเภทนี้นะครับที่ใช้ทักษะน้อยเอางานกลับไปทำที่บ้าน2เดือนนะครับที่เชนไนประเทศอินเดียเขาพบว่าประสิทธิภาพและก็ประสิทธิผลของงานที่เอากลับไปทำที่บ้านประเภทแบบนี้ครับใช้ทักษะต่ำเนี่ย ประสิทธิภาพลดลงถึง 18% แต่กลับกันครับกับงานที่ใช้ทักษะสูงเป็นเรื่องของ High Technology ต่างๆนะครับเขากลับพบว่างานประเภทนี้ทำงานที่บ้านไม่ต้องเข้ามาที่ออฟฟิศเนี่ยมีประสิทธิภาพดีขึ้นถึง 13% และผลการสำรวจของประเทศอเมริกาที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งพบว่าพนักงานยินดีหรือยินยอมที่จะลดเงินเดือนของตัวเองลงเพื่อจะได้ทำงานที่บ้านโดยไม่ต้องเข้าออฟฟิศหรือเข้าเป็นบางเวลาเท่านั้นนะครับผลการสำรวจของเขาบอกว่า 26% ของพนักงานที่สามารถทำงานที่บ้านได้แล้วบอกว่ายอมลดเงินเดือนตัวเองถึง 5% ครับเพื่อที่จะได้รับประกันว่าตัวเองได้ทำงานที่บ้านอย่างแน่นอน อีก 24% นะครับ ยอมลดถึง 10-15% ทีเดียว 2 อันนี้รวมกันคือครึ่งหนึ่งของพนักงานที่ตอบแบบสอบถามทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วยังดีอะไรกับคนเป็นนายจ้างอีกครับ นอกจากเขาจ่ายเงินเดือนลดลงแล้ว ด้วยความยินดีของพนักงานด้วยนะครับ ไม่ได้ลดเงินเดือนแบบที่พนักงานเขาไม่พอใจ เดี๋ยวก็ไปฟ้องศาลหรือว่าทำการประท้วงทำให้ประสิทธิภาพการทำงานลดลงนะครับ แต่ว่าสิ่งที่นายจ้างได้อีกส่วนหนึ่งก็คือการที่เขาลดค่าเช่าของออฟฟิศ ลดต้นทุนในการจัดการสำนักงานลง เพราะว่าพนักงานไม่ได้เข้ามาเต็มเวลาแล้วนะครับ เราก็เห็นว่ารูปแบบการทำงานแบบที่ work from home เนี่ย แล้วก็การทำงานแบบไม่ต้องเข้าออฟฟิศด้วยคำต่างๆนะครับ work from home work from anywhere remote work hybrid work และอื่นๆก็ตามทีเนี่ย มันกำลังได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก แล้วก็กำลังเป็นที่นิยม และเป็นที่พอใจทั้งนายจ้างและลูกจ้าง ไม่ใช่ลูกจ้างพอใจอย่างเดียวนะครับ นายจ้างเมื่อเห็นประสิทธิภาพของการทำงานที่เพิ่มขึ้น เห็นต้นทุนของสำนักงานและการจ่ายเงินเดือนที่ลดลงโดยลูกจ้างพอใจเนี่ย กำลังได้รับความนิยมและก็กำลัง เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากนะครับสำหรับกลุ่มคนเหล่านี้จากเดิมเคยมองว่ามันไม่มีประสิทธิภาพหรอกมันกลายเป็นการมีประสิทธิภาพและทำให้ต้นทุนลดลงด้วย เพราะฉะนั้นก็ทำการสรุปได้อย่างนี้ครับว่าการทำงานแบบ มาทำงานที่สำนักงาน full time มาทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 9 โมงถึง 5 โมงเย็นเนี่ยจบไปแล้ว แล้วมันกลับทิศในความคิดของทั้งนายจ้างและลูกจ้าง เมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่า มาทำงานที่ออฟฟิศทุกวันจะทำงานที่บ้านในยามจำเป็นเท่านั้น เช่นเกิดเรื่องของภัยพิบัติต่างๆ น้ำท่วมแผ่นดินไหวและอื่นๆอย่างหนัก จนไม่สามารถมาทำงานที่สำนักงานได้ ค่อยทำงานที่บ้าน ค่อยไม่ต้องเข้าออฟฟิศทำงานแบบไหนก็ได้ที่อื่น แต่ในปัจจุบันและในอนาคตคิดกลับกันเลยครับ จะกลายเป็นทำงานระยะไกลทำงานที่บ้านเป็นหลัก จะเข้ามาที่สำนักงานจะเข้ามาที่ออฟฟิศก็ต่อเมื่อมีความจำเป็นเท่านั้น เพราะฉะนั้นเขาจึงบอกว่าการทำงานที่สำนักงานแบบ full time จบไปแล้วและไม่มีวันกลับมาอีกแล้ว วันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไป สวัสดีครับ